สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กับรายการกินกันเ
กินกันเอง
กันเอ
องเดี๋ยววันนี้จะพาพวกพี่ๆเขามากินก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปสำหรับคนที่ทำงาน
ง
office แล้วแบบว่าไม่รู้จะกินอะไรหรือว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือแต่มันหาซื้อไม่ได้ เราก็เลยเอาสองอันนี้มาให้กินกัน ปกติพี่จินเคยกินแบบนี้ไหมก๋วยเตี๋ยวเรือแบบเนี้ย
ไม่เคยปกติใช่ปกติพี่กินแต่ผัดหมี่โคราชอ่ะ
ไม่เคย อ๋อที่เป็นซองแบบนี้เหมือนกันใช่ปะ
ใช่ใช่
อ๋อแต่อันนั้นอ่ะมันต้องผัดในกระทะ
ถูกต้องถูกต้องใช่
ใช่ไหมอันนั้นมันหลายขั้นตอนไป แต่เราจะเอาแบบเนี้ยคือง่ายมาก เท่าที่หนูเห็นนะมันบอกว่าแค่ต้มน้ำร้อนอ่ะใช้น้ำร้อนนะเออก็กินได้เลย แล้วอย่างแป้งเคยกินไหมสองอันเนี้ย
ยังเลยค่ะ ยังไม่เคยลองวันนี้แหละ
วันนี้ใช่ไหมวันนี้วันแรกวันนี้จะมาเปิดโลกพวกเธอ
วันนี้แหละวันนี้
เออ อันนี้เราก็จะมีผักนะคะ แล้วก็ไข่นู่นนี่นั่นอยากใส่แล้วก็ใส่ไปเลย เพราะว่าเราก็กินกันเอง แล้วแต่เราเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะอันนี้เดี๋ยวอ่ะพี่จินแกะอันนี้ดีกว่า
โอเค
ว่ามันมีอะไรในนี้บ้างเดี๋ยวเรามาช่วยกันแกะกรรไกรเราไปไหนแล้ว
อืม
มาเราจะมาช่วยกันแกะ ทีเนี้ยมัน
มันต่างกันยังไงนะไอ้สองอันนี้
ต่างกันตรงที่ยี่ห้อ
นั่นเลย
ถ้าอันเนี้ยมันจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเลียงปะออกเสียงเลียงปะเออออกเสียงเลียง
ก๋วยเตี๋ยวเรียงเรียง
อันนี้เป็นเส้นอะไรนะ
เส้นเล็กหรือเปล่า
เล็กปะเล็กหรือหมี่วะ เล็ก เส้น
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 จันทร์อ๋อ
จันทร์เออ
จันทร์
มันคือเส้นจันทร์ มันเหมือนเส้นเล็กมาก
อ๋อ
ใช่ใช่เส้นจันทร์
นะ ดูดิ
มันเป็นไอ้นี่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวของจันทบุรีอ่ะใช่ไหมใช่ไหมมันเป็นก๋วยเตี๋ยวของ
อ่ะ จะให้กินไหม เออ
อุ้ยน่ากินแล้ว
จันทบุรี
เอออ่ะหนูดูซิมันมีอะไร
ว่ะ
ใช่ใช่
บ้าง ได้เส้นแล้วหนึ่งคือถ้า
อุ้ยเขามีโพยวิธีทำมาด้วยอ่ะ
เอ้ย มันมีคาถาอาคมในการทำ
อ่า
<laughs> เขาบอก
โหน้ำซุปหมูเลียงเล่วหอมว่ะ
เร็วหอมเร็วไปว่าอะไรอ่ะ
วาซัน
เร็วหอม
เร็วเร็ว
เหมือน สมุนไพรสักอย่างของจันทบุรี
เร็วหอม
อ๋อ
เร็ว
เร็ว แปลว่าสมุนไพรใช่ไหมอ่ะเขาก็จะมีบอกนะคะ
อะไรเนี่ยของ
ดูเจ้มจนนะ
อุ้ยมีความหอมสมุนไพร
อันนี้อะไร ขออนุญาต อือหือกลิ่นแรง <laughs> พี่จินดม
อุ้ย
กลิ่นแรงมาก
อุ้ยกลิ่นทะลุแมส
เออ
โอ้ยกลิ่นทะลุแมสเลยอ่ะ
สมุนไพรว่าอันนี้อ่ะ
อันเนี้ยใครชอบสมุนไพรอ่ะ น่าจะชอบ
อืม
ก็จะมีอะไรนะ มีพริก อันนี้มีเหมือน น่าจะผงนัว <laughs> อะไรสักอย่าง <laughs> น่าจะผง
ผงอร่อยผงอร่อย
เออ ผงอร่อยแล้วก็พริกเอ้ย
ผงอร่อย
เราชอบพริกอันนี้เนาะ
พริกพริกขั่ว
พริกเออ พริกขั่วเนี่ยแซ่บ พี่จินปกติเป็นคนกินเผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ดใช่ไหม
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวพวกเนี้ยจะต้องกินให้มันเผ็ดเพราะว่าให้มันสู้กับผงนัว
อ่า เออ
มันจะต้องสู้กับผงนัว
อ๋อนี่ไงเขามีบอกว่ามีเร็วหอมอบแห้งเส้น
เออ
อ่า
ผงปรุงซุปหมูเลียง
อันนี้ปะวะ
น้ำอ้อยหนองบัว
น้ำอ้อยเดี๋ยว
น้ำอ้อยหนองบัว
น้ำอ้อยหนองบัวคืออันนี้หรือเปล่า
คืออันนั้นหรือเปล่า
อันนี้เหรอน้ำอ้อย
นี่
ใช่
อ๋อ มันมาเป็นผง เราก็คิดว่ามันมาเป็นน้ำ
อ่า อ่า
<laughs> เออ
แล้วก็พริกผัด
อันนี้น้ำอ้อยอ่ะพริก
ได้พริกผัดหอมเจียวอ่า
หอมกระเทียมเจียว
อ่ะกระเทียมเจียว
อ่านี่นี่
แล้วก็
เดี๋ยว
ผงใช่ไหม
น้ำซุป
มาดู
อันน้ำซุป
อ่า ส่วนอัน
เริ่มยังไงจ๊ะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้
อันนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้เนื่องจากตัด
<laughs> ขาดค่ะ
ตัดขาดค่ะ
อันนี้อ่ะดูอันนี้
อ่ะดีมาก
สู
มีเส้นก๋วยเตี๋ยวจ้า แล้วก็มีน้ำซอสเครื่องเทศน่าจะเป็นอันนี้
จ้า อันนั้น
แล้วก็น้ำ พริก พริกน้ำปรุง
พริกน้ำปรุง อันไหน อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้หรือเปล่า
คืออะไรพริกน้ำปรุง แล้วอันไหนคือ
เอ้ย <laughs> อันนี้ซอสค่ะ แสดงว่าอันนี้พริกน้ำปรุง
อันนี้พริกน้ำปรุง
แล้วก็มีอะไรอีก
มีกะทิผงอ่ะ
อันนี้น่าจะอันนี้ละกะทิผง
แล้วก็มีกระเทียมเจียว
อันนี้กระเทียมเจียว เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราเพิ่งรู้
ทำไมมันมีกะทิผงด้วยล่ะ
ก็ใส่กะทิด้วยเหรอ
มันใส่กะทิด้วยเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือใส่กะทิด้วยเหรอ
มันมีเนี่ย
อันนี้เพิ่งรู้
กะทิผง
อ่ะลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองมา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 
ใช่เดี๋ยวเรามาลองกันแต่มันใส่กะทิด้วยเหรอวะ
โอเค
ใครรู้มาคอมเมนต์ไว้นะคะ ว่ามันต้องใส่กะทิไหมจริงๆแล้วอะเวลาเราไปกินที่ร้านอะมันใส่หรือเปล่า
กะทิผง
สงสัยมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันแต่แพคเกจจิ้งเขาดีนะ
เอาเลยปะทำเลย
อันนี้ราคา 35 บาท
ใช่ใช่
3 ห่อ100 อันนี้ก็เหมือนกัน 35 บาท 3 ห่อ100 แต่ว่าแพคเกจจิ้งจะต่างกัน
อ่ะพี่แกะ
อันนี้จะมี
อ่า
ใส่เลย
แบบว่าความรัดกุมนิดนึง อีตัวนี้ก็คือจะโปร่งใส เป็นคนโปร่งใส ก็มองไปก็เห็นเลย
<laughs>
กินแบบไหนก็เห็นไปจะๆนะคะ
อ่า
มาเดี๋ยวเรามาเริ่ม
แล้ว
อ่า เริ่มทำยังไงคะใส่เส้นก่อนหรือเปล่า
ใส่เส้นก่อนไหม วิธีคาถาอาคมเราว่ายังไงบ้าง แช่เส้นจันทร์
เราสามารถทำ
ใช่ไหม
เราสามารถท
แช่เส้นจันทร์ 15-30 นาที
ำตามไอ้นี่เลยได้ไหมทำตามใจเรา
จนเส้นนุ่มไอ้เราใส่นี้ตามใจเราไปเลย
ขอกรรไกรหน่อยค่ะ
เราสามารถทำตามใจเราก็ได้ค่ะ
เรา
ดูความ
แกะ
ขอกรไกร
วุ่นวาย
แกะนี้
วุ่นวายเหมือนตายวันแรกมาก
มาค่ะ
เราควรใส่น้ำก่อนหรือเราควร
ชึบค่ะ
ใส่เครื่องปรุงก่อน
มั่วๆไปเลยเนาะ
ลองใส่น้ำก่อน
ว่ามาเลยนะ
เดี๋ยวเส้นไม่สุก
ใส่แล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวเราค่อยใส่นะ เครื่องปรุงอ่ะ เราไปลวกก่อน
หรือว่าเราใส่เครื่องปรุงไปก่อน
มาเราไปใส่น้ำ
มาใส่น้
แล้วเราค่อยไปใส่น้ำ
โอ้โห มันไม่ balance กันเลยวะ
เออ
<laughs> เราต้องหักไหม
เราควรจะหักมันซะหน่อยนะ
ตึ้ง
ำ
คะ
อย่างนี้ไหม
หักไหมอ่าหัก
เราควรจะหัก
หักไหม
หน้าเขาไม่ใช่
มันจะได้ง่าย วุ่นวายเนาะเราอ่ะ
วุ่นวายมาก จะได้กินกันไหมวันนี้
จริงๆเราน่าจะมีกระติกน้ำ
ว้าว
แม่ ความปิวกระเด็นกระดอน ถามว่าช่วยไหมก็ไม่
ไปใส่น้ำ
แล้วเราควรใส่น้ำแค่ไหนเนี่ย
ท่วมไปเลยค่ะพี่จิน ท่วม
เดี๋ยวค่อยเทออกถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินอ่ะ
ได้ จริงๆเขาบอกว่าใส่น้ำร้อนก็กินได้นะ อันเนี้ยเพราะว่ามันเป็นเส้นหมี่ คิดว่าถ้าแค่ใส่น้ำร้อนอ่ะ มันก็กินได้เลยจากขั้นตอนของมัน แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยมองว่าเส้นมันใหญ่มาก ถ้าแค่ใส่น้ำร้อนเหมือนมาม่าไม่น่าจะได้ เดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยเข้าไมโครเวฟ นะคะ เราไปกดน้ำ
แล้วเส้นหมี่ล่ะ
เส้นหมี่หนูว่าได้ ปิดฝาโลด
เอาปิดฝาปิดฝา
หนูว่าได้ มาทีเราไปอันนี้ เตรียมผัดเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราก็มาเตรียมผัก
แดกท็อปปิ้งของเรา
ใช่เหลือ
ถั่วงอกเราไม่มีนะ เราก็เอาผักสลัดละกันดู healthy ดี
หิวแล้วหิวแล้ว
ไม่ ไม่รุ่นใหม่อย่างเราถั่วงอกไม่ต้องจ้ะ <laughs> งอกไม่ทัน
งอกไม่ทันโหระพาก็ไม่ได้ด้วย
ใช่จ้ะงอกไม่ทันโหระพาก็ไม่ได้
ใช่ไหมวะเขากินกับโหระพาปะ
ไปใส่เวฟไปใส่เวฟใช่ถ้าเกิดว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอ่ะใส่เวฟปะ
อ่ะเดี๋ยวจะไปใส่เวฟด้วยนะ อันนี้น่าจะเวฟเมื่อกี้เขาบอกต้อง 15-30 นาที
พี่เตรียมอันนี้ 40 นาที4 นาที
โอเค10 นาที
40 นาที
ไม่ต้องกินกันแล้ววันนี้
โจ๊ก40ถ้า40 นาทีน่าจะเป็นโจ๊ก แล้วเราก็แกะไข
4 นาทีใช่ปะ
่
เราเอาเส้น
แกะไข่เตรียม
จันทร์ใส่ไมโครเวฟแล้ว
ทำเอง ไม่
เรามาท็อปปิ้งไหมเตรียมท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งได้ ท็อปปิ้งของเราจานพร้อม
ปกติแกะไข่กันยังไงตอกอย่างนี้เลยเหรอ
โป๊กเลย ใช่
หรือว่าแอะ
ถ้าโมโหใครก็คืออาจจะตอกหน้าผาก
หรือ แอะไม่ได้แอะคนข้างๆก็ได้
แอะ
เอ้ย
นะ
อันนี้รู้สึกส่วนตัวล้วนๆ
นะเห็นไหมแอะ
เราจะได้กินกันวันสุดท้ายแล้วแหละเนี่ยเราจะได้ตีกันแทนนะคะ
ถูกต้อง ก็อาจจะได้กินกันวันสุดท้ายจริงๆค่ะ
มา เราจะใส่อะไร แต่ถามก่อน
ระหว่างรอ
กินอันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน <laughs>
หิว หิวแล้วอ่ะ
ถามแป้งว่ากินเผ็ดไหมกินเผ็ดได้ไหม
หิวไหม
นิดนิดหน่อย
นิดหน่อยใช่ไหม รู้สึกว่าเหมือนมันจะเผ็ดนะ อ่ะ ไม่เป็นไรเรามีน้ำจิ้มสุกี้ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้จากผักเราก็ไม่เอาไปนะคะ ก็เอาออก
ไม่ เดี๋ยวอันนั้นเราก็ยังไม่ต้องใส่พริกอันนั้นก่อนก็ได้พริกผัดอ่ะ
อันนี้ลูกชิ้น ลูกชิ้นเราต้องแกะเลยไหม เราแกะใส่ในนี้เลยไหม
แกะเลย
ระหว่างรอ
เนาะ
แล้วไม่เอาลูกชิ้นเข้าเวฟด้วย
นี่
เดี๋ยวค่อยเวฟรอบสองไหมอ่ะหรือว่าไง
เดี๋ยวค่อยเวฟก็ได้ จริงๆอ่ะมันน่าจะลวกมาแล้ว ถ้าเราใส่เข้าไปในความร้อนของน้ำเลยน่าจะได้ น่าจะกินได้เลย อันนี้คิดเองนะ <laughs> คิดเองล้วนๆเลย
ไม่ใช่อะไรหรอกลืม
ใช่
คือลืม
คือลืมนั่นเอง
คือมันเป็นความสดอะค่ะสดจริงๆไม่มีการเตรียม
ใช่ ทำไมอะหมี่เย็นยังกินได้เลยลูกชิ้นเย็นทำไมกินกันไม่ได้หรอ
คือมันไม่มีการเตรียมใดๆทั้งสิ้นนะอาใส่ในนี้
เสี่ยวฟันไปเลยจ้ะ พอไหม
อันนี้เราต้องรอกี่นาที
โอ้เน้นอิ่ม เน้นอิ่มหรือเปล่า
เน้นอิ่มจริงๆไม่ต้องเอาเส้นออกมาแล้วก็ได้กินนี่เลย
กินลูกชิ้นไปเลย
แล้วนี่คือเราแงะดูได้ไหมแงะ
ได้ ขี้สงสัย
ใช้คำว่าแงะ
ขี้สงสัยนะเราเนี่ย
ใช้คำว่าแงะด้วยรู้จักไหมคะแงะ
อุ้ยน้องน้ำเยอะมาก
หรือยัง
น้องยังโอเคดีอยู่ใช่ไหม
ใช่
น้องมีความ
นิ่มแล้วใช่ปะ
ได้กินได้ กินได้แล้วเอาชิบหายแล้ว มันก็จะขาดนะคะ
ชุลมุนเหลือเกินก๋วยเตี๋ยว
วุ่นชุลมุนวุ่นวายเหลือเกิน
มือใหม่อะ
อันนี้มันง่ายจริงใช่ไหม
ทำไมตอนทำเหมือนรู้สึกยากวะ
มันง่ายจริงใช่ป่ะ
คือคนอื่นอะทำง่ายไง
แต่เราทำแล้วดูยากอะ
แต่เป็นเราอะทำอะไรให้มันแบบ เหมือนคนทำกับข้าวไม่เป็นซึ่ง
วุ่นวาย
อุ๊ย
จริงๆเราก็
ไม่เป็น
อ่า
เออ
ปิดแบรนด์ก่อน
ถ้ามันอร่อย เราอยากรู้ว่าแบรนด์อะไร สปอนค่ะ <laughs> อ่ะ ยังไง อันนี้กี่นาทีแล้ว คิดว่ามันได้หรือยัง
ว่าอย่างนะ
กับสิ่งนี้ของเรา
ต้องดูว่าใครอ่ะชอบเส้นแบบไหน
อุ๊ย
แล้ว
อุ้ย
จริงๆก็ได้
ก็จะแบบ
มันดูนิ่มแล้วอ่ะ
แล้วนะอุ๊ย อันนี้ได้เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพอเหมือนว่าใส่น้ำร้อน
น้ำเยอะไปไหม แต่พี่คิดว่าพี่กลัวมันเค็มไง
ใส่เครื่องปรุงเลยไหมอ่ะ
อ๋อ งั้นเราใส่น้ำประมาณนี้เนาะ
ใส่น้ำเยอะๆ
ใช่ใช่
เอาประมาณนี้เนาะไม่ต้องเอาออกอ่ะ
เออ
ทุกคนก็คือใส่น้ำท่วมเส้นนะคะ
นิ่มแล้วนิ่มแล้ว
แต่นิ่มแล้วนิ่มเร็วมากเหมือนมาม่าเลยอะ
ใช่
อุ้ยมันเยอะนะ
เยอะมาก35
เยอะนะ
บาทอิ่มนะ บอกเลย อันนี้ดี
แล้วเราเดี๋ยวเราใส่พวกผักพวกไปอีกอื้อหือจุก
ได้มาเดี๋ยวเราใส่
แล้ว
จุกเลยจุกเลย
ใส่น้ำซุปเลยไหมใส่น้ำซุปเลย
ใส่น้ำซุปเลยอยากเห็นสุดคือกะทิ
ใช่
เออ
ไม่เคยเห็นเลยกะทิผงอ่ะ
อ่ะอ่ะแกะกะทิก่อนอ่ะ
กะทิอันต้องใส่อะไรก่อนวะ
ต้องใส่อะไรก่อนใช่
ใส่ได้หมดแหละ
อ่ะได้ได้อ่ะถ้าอยากใส่อะไรใส่เลยอ่ะ
เออ ใส่เลยค่ะ
ใส่เลยเคยดูอุ้ย
โยนเข้าไป
พูดได้ไหมพูดได้ไหมนะ
พูดได้
พูดได้ถึงน้องคนนั้นไหมนะเคยดูไหม
ได้ อะไรอ่ะ
กะทิผงใส่เลยเคยดูไหมมันจะมีน้องอยู่คนหนึ่งอ่ะ
เขาไปดูช่องไหนมาวะ
<laughs> มันจะมีน้องอยู่คนกะทิผงตัด
อ๋อ ใน TikTok วะ
ใส่เลย
ใน TikTok วะ
ใช่มั้ง
อ่ะ อันนี้อะไรวะ ซอสใส่เลย
ใส่เลย
ทีนี้น้องก็เรียกไอ้นี่แล้วนะน้อง
ใช่ น้องอะไรไม่รู้อ่ะ
ลิขสิทธิ์มาแล้วนะทีนี้
น้องอะไรไม่รู้พี่ขอโทษพี่จำชื่อน้องไม่ได้ขอโทษค่ะ
อันนี้ไว้ไหนทิ้งนี่ได้ปะ ทิ้ง น้องชื่ออะไร
กะทิผงใส่เลย
เออ ใส่เข้าไปเลยอุ้ยมันเป็นกะทิจริงๆ มันเป็นความขาวอย่างนี้เลย
อุ้ย ไอซอสดำๆนี่มีความกลิ่นไอ้นี่มาก
แสบจมูกไหม
มันเป็นกลิ่นกะทิเลยอ่ะ
กลิ่นก๋วยเตี๋ยวเรือมาก
เออใช่ เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือที่เราไปกินเลยอ่ะ
อันนั้นอะไรคะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
ซอสพริกเหรอแล้วนะ
ไม่ใช่อะไรวะ
พริกอะไรเปล่า
พริกน้ำปรุงพริกน้ำปรุงใส่เลย
เออ เอิญ เรียกยากด้วย พริกน้ำปรุงใส่เลยเออ
อ่า
ตอนนี้คือน้ำก็ไม่ร้อนแล้วนะ จะกินได้เมื่อไหร่ไม่รู้ ใส่เลย ถ้าชอบเข้มข้นก็ใส่ไปทั้งซองเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปเอาเนี่ยนะติดแล้ว
ได้ค่ะพี่เจน
น่าจะได้ที่แล้ว
ไปจ้ะยั่วๆสามสาวชุลมุนวุ่นวายมาก
มา
กระเทียมเจียวควรใส่ตอนไหนวะ
โอ้ยเป็นสีขาว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่
สุดท้าย
เดี๋ยวใส่ข้างบน
<laughs> ร้อนไหม
ร้อนร้อนร้อน
มาเร็วมาเร็
มัน เส้นมันสุกไหมอ่ะ
ว สุกนี่ไง
สุกไหม เอ้ยได้ ร้อนไหม
ได้อยู่ได้อยู่ร้อน
ได้อยู่ร้อนร้อน
ใส่ตรงนี้เลยค่ะ
ร้อนร้อน
ไปค่ะ
ร้อน
ทุกคนมันก็จะเป็นความเรียวเรียวสุดๆประหนึ่งว่าเรียลลิตี้
ร้อนร้อนร้อน
ดูชีวิตของเรา3คน
มันจะดูขลุกขลักขลุกขลักนิดนึง
นะคะ มา ย้ายตำแหน่ง อ่ะ อันนี้เราจะมาแต่งท็อปปิ้งกันนะคะ คิดว่ามันเป็นหน้าเค้กแล้วกันนะพี่จินคนก่อนที่กะทิเรามันจะไม่ <laughs> มันจะจับตัวเป็นก้อน
อ่า
เส้นมีความเหนียวนุ่มม
มันมี
เอ
าก
กะทิก๋วยเตี๋ยวเรือมีกะทิ
อ เขาบอกว่าให้ต้มให้เดือด 15 นาทีนะ แต่จริงๆอ่ะ เอาแค่ใส่ไมโครเวฟแค่ 4 นาทีอ่ะ
อืม
ก็ได้แล้ว ส่วนอันเนี้ยใส่แค่น้ำร้อนเหมือนมาม่าทั่วไป 3 นาที
3 นาทีประมาณ 3 นาทีน่าจะได้อืม
4 นาทีก็ เนาะ เออ 3 นาทีก็คือกินได้เลย อันนี้เร็ว
เฮ้ยหอม
ปรุงเลยไหมอันนี้
มันปรุงเลย มาค่ะ
ใส่อะไรก่อนดีอ่ะ
ปรุงเลย
เดี๋ยวนะ กูจะหยิบอันนี้ใส่แล้วจะ
ชอบจังเลยอ่ะพี่ขอยืม
<laughs> เขามันออกมาจากชีวิตจริง
ไม่ได้ไม่ได้ จะใส่น้ำสลัดไม่ได้
พี่ขอยืมน้องหน่อยปรุงเลย
ใส่เลย
ขอตัดหน่อย
อ่ะ พี่จินจะใส่อะไรเข้าไป ไข่
ไข่เอาไข่
ใส่ไข่ไหม ใส่ไข่
ไข่ไข่
อันนี้อะไร
อันนี้เราผงน้ำซุปหมูเลียงกับเร็วหอมใส่หมดเลยเนาะ
ใส่หมดเลย เพื่อที่จะได้รู้ว่ามัน แซ่บไหม
ใส่เลย
กลมกล่อมขนาดไหน
ใส่เลย
ใส่เข้าไปเลย ฮะ
เอาแบบแบะแบะให้มันเขาเห็นไหม
อ๋อ
ว่าโอ้มันเป็นไข่
ได้มา
ยางมะตูม
อ่ะเฉาะให้หนูหน่อย <laughs> มันใส่ไงวะเฉาะครึ่ง
โอ้ฉ่อไงวะ
<laughs> อ่ะค่ะทุกคน
วิหอม
คือก๋วยเตี๋ยวเรือมันก็ต้องมีเลือดอะเนาะ ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าเลือดเราหรือเลือดอะไร
อ่าอ่าโอ้โหแล้วก็ไข่ก็ติดมีด
โอ้ย น่ากินอ่ะ
น่ากินมากค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอ ไข่ ไป ความสวยงาม อย่าหาได้จากเรา
ก็ถ้าใครเสียดายก็เลียได้นะคะ
มีดนะมีด
เออ
คือถ้าใครมีความเสียดายก็
ไข่ก็จะไม่ติดมีดถ้าเลียเข้าไป แต่ว่าลิ้นอาจจะอยู่ตรงนั้นด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องได้เลือดพอดีเลย
เออ
เลือดไม่ต้อง
อ่ะต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะไป
ต่อไปมันต้องใส่ยังไงล่ะ เอาจริงป่ะ การทำอาหารแต่งหน้าตาอาหารคือไม่ได้เรื่องเลยอันนี้ใส่อะไรไปแล้วบ้าง
หอมแล้วนะฝั่งนี้หอมแล้วนะใส่น้ำซุปไปอย่างเดียวหอมแล้วนะ
อันนี้กินดี
คือตอนนี้ไม่รู้ว่ากลิ่นอันไหนตีใจนะขอบอก
อ่ะแล้วคืออันนี้ต้องใส่หมดเลยไหมอ่ะ
ใส่หมดเลยใช่ไหม
น้ำตาล
พี่
ใส่
เออ
ว่าเขาน่าจะ
พี่ใส่ลืมอันนี้
มาเพื่อทุกอย่างเต็มที่ใช่ไหม
ใช่ ให้เราใส่เลย อะไรนะน้ำตาล
ใส่ ใส่เลย
ใช่ป่ะน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลอ้อยน้ำตาลอ้อย
เออใส่ให้หมดค่ะ
ใส่ยัง
<laughs> ใส่แล้ว หมดแล้ว
บ้า บ้าไปแล้วเรา
นะแล้วก็ปรุงเลยเอ้ยใส่ท็อปปิ้งเลยปะหมด
บ้าไปแล้ว
พริกไม่ใส่ใช่ไหมแป้งไม่กินเผ็ด
แล้วอันนี้ เดี๋ยวค่อยลองใส่นิดนึง
ได้ อันนี้อะไร ใส่อะไรก็ต้องใส่อะไรก่อน กระเทียมเจียวโรยทีหลังเนาะ
อ๋อ อืม
มาเราใส่ลูกชิ้น บอกเลยว่าไม่ต้องลวก
อุ๊ย
<laughs> ไม่ต้องลวกคือใส่จริงนะ ใส่จริงจังนะ
อุ๊ยลืมลูกชิ้นอ่ะ
อ่ะใส่ลูกชิ้นค่ะ คุณพี่ให้
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นใส่เลย
ขออีกลูกหนึ่งได้ไหม
อ๋อแน่หิวแหละ <laughs> ตอนชวนมากินก็ปฏิเสธ
โอ้ยสวยอ่ะอันนั้นอ่ะ
เฮ้ยสวย
อีเนี่ยจม
ทำไมฝั่งนั้นสวยอ่ะ
อีเนี่ยจมไปหมดแล้วนะจ๊ะ
สู้ไม่ได้เลยอ่ะ
อยากจะบอกว่า
มันสวย
จม
มันสวยเพราะว่าคนทำก็สวย
อ่ะ เราจุบคืน
มา
เรามาใส่ของเราบ้าง เอาลูกชิ้นไป
ใช่
สวยอันนี้สวย อันนี้ยังไอวากามิเนี่ย
นี่ไงใส่ไปแล้วหน่อยนึง
สาหร่าย
อุ้ยพอใส่แล้วดูด
นี่ไงใส่มาแลี
เอา
ว
แป้ง เราจะใส่อะไร
มาใส่
นี่ใส่หน่อยนึงใส่มาแล้วหน่อยนึง
ให้มันไม่ลอย
นี่มีใส่อันนี้ด้วย
หน่วยนึง
ลุย อันนี้นะคะ ลูกชิ้นนะคะ
ใส่เหมือนหิวอ่ะ
ลูกชิ้นยี่ห้อตืดนะคะ
ดูดเสียงเองเราดูดเสียงเอง ไม่ต้องลำบากทีมกราฟิกนะคะเดี๋ยวดูดเอง
ใช่
เขาไม่ลำบากหรอกเชื่อเรา
ไป ปูอัด ยังไงล่ะ ทำไมมันก็ปล่อยอะไรก็จมลงน้ำล่ะ
เออไม่สวย
ว่ายน้ำ
เพราะว่าเขาจะตัดทุกสิ่งออกหมดเลย
เลย
เออ
ใช่เหลือ
อันนี้ผักนะคะ ไว้ตรงไหนล่ะ ไว้ตรงนี้ตรงกลาง
ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ตรงนี้นะ
อยากได้ผักอีกจัง
นั่นนะ วอนนะวอน ผักค่ะ อันไหน
เขี่ยลูกชิ้นขึ้นมาเลย
ทุกคน ตอนนี้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เรียกว่าสลัดผัก
ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้ปิดเส้นหมดแล้ว ถ้ามองเผินๆก็คือเกาเหลา
อุ๊ย
ใช่แล้ว
เริ่มดูดี
อ่ะอีเนี่ยเกาเหลาเลย <laughs> เพราะว่าเส้นไม่มีเลย
พี่ว่าอันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะถ้าใส่ไอเนี้ยน่าจะโอเค
สาหร่ายเหรอ
วากาเมะเหรอ
เออใช่
เออสีมันสด
อ่ะ
สีมันสด
ใช่
ตอนนี้ไม่ได้เน้นอร่อยแล้วนะ เน้นสวยงามแล้วนะ
เน้นสวยงาม
เอาไว้ตรงไหนล่ะ
นี่
ไว้ตรงนี้เหรอ
ใส่ไข่เปล่าใส่ไข่เปล่าใส่ไข่เปล่า
คือเกาใส่ไข่ไข่ไข่
ไข่ไข่ไข่
ไข่เราต้องเฉาะก่อนเมื่อกี้เรารู้จากฝั่งเมื่อกี้แล้ว
ใช่อย่าเอามีดเฉาะไม่ได้
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
กินถึงนี่อ่ะ
หิวใช่ไหม
อืม
มาแล้ว
อุ้ยสวย
หุย
แต่ก็ติดช้อน
คือน้ำลายแล้วนะล่าสุด
ใช่ใช่แต่งเสร็จยังแต่ง
เอาไว้ไหนล่ะ
ตรงนั้นแหละ
เสร็จยังแต่นั้น
อย่างนี้อย่างนี้
ตรงนั้นแหละ
น่ะเสร็จยังแต่นั้นน่ะ
อย่าจม อย่าจมนะ
อันนั้นน่ะ
อุ้ยน่ากินน่ะ
แต่นั้นเสร็จยัง
ยัง
ท้องร้องเลยเนี่ย กล้องได้ยินกล้องได้ยินไหม
โอ๊ยทำไมต้องจม เป็นคนนิสัยยังไงวะ
อยากให้เอาไมค์ไปไว้ที่พุงจัง
อยากใส่อันนี้แล้วอ่ะ
ได้ยินเสียงท้องร้องไหมจ๊ะ
หิว
ใส่อันนี้ไหม
เออ ผักกาดแก้วนะ ใส่ได้ไหมใส่ไหม หรือพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ทุกวันนี้มันจะกลายเป็นราเมงแล้วตอนเนี้ย
อยากใส่อันนี้อยากใส่อันนี้
อันนี้ก็คือของเราที่เหลือ
แล้วเราก็คือ
โรยค่
ใส่แล้วนะ
แล้วเราก็คือ
ะ จุดจบของมันมาแล้ว
ลืม
กระเทียมเจียวเอ้ย
จุดจบ
กระเทียมเจียวนะคะ
ดูดเสียงให้ด้วยนะคะรบกวนด้วย
หอมมาก หอมมาก
ไม่ได้นะช่องเราเด็กอาจจะดูเยอะ
ฮะ อ๋อพี่
เพราะว่าไม่มีใคร
คือเด็กก็จะมาดูเยอะ เออ ได้เข้าใจ
เออป้าพวกนี้ทำอะไรกันนะ
บอกเด็กๆว่าขอให้ดูมากกว่า5รอบ จะขอบคุณมาก
เออ
สะกดหนังสือได้ไหมลูกพิมพ์ได้ไหมลูกพิมพ์ไว้
เพื่อนลูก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 
คอมเมนต์ไว้เยอะๆ
เพื่อนลูกเพื่อนลูกส่งไป
อันนี้ไม่กล้าใส่พริกแล้วหนึ่ง ใส่ค่ะ ใส่ค่ะ
หนึ่งเหยาะไหมสักหนึ่งเหยาะ
นิดเดียวนิดเดียว
สักหนึ่งเหยาะ
ได้
ก็พอ
พอบ้านแม่บ้านใจกล้า
คือแล้วแต่ใครถ้าใครกินแบบ
อ่า
ไม่หมดไม่หมดไม่อร่อยนะ
แซ่บเวอร์
อันนี้คือใส่แล้วใช่ไหม
ใส่เป็นพิธี
ทีนี้เราจะมาชิมเรื่องรสชาติ เพราะว่าพริกเนี่ยมันใส่ไม่เหมือนกันใช่ไหม อันนี้ก็ใส่หมดแล้วใช่ไหมคะพี่จิน มาเห็นไหมคะ
เห็นไหมคะ
หวกมือไปแล้วค่ะ
เห็นไหมคะ
เห็นบอเห็นอยู่เนาะ
เห็นเนาะเอ
อ่า present
อัน
อ
หน่อย present หน่อย
นี้ โอ้ยร้อน
ร้อนร้อน
โอ
ทำเอง
เห็นไหมคะ
กิน้เองอร่อยเอง
เห็นใช่ไหม
น่ากินหรือเปล่าคอมเมนต์มาน่ากินหรือน่ากลัวคอมเมนต์มา
หลังจากวันนี้ไปเราจะได้รู้ว่าเราควรนั่งอยู่ตรงนี้หรือว่า
มา
มาแจก
เราควรจะเดินออกไป
เดี๋ยวเราจะแจกอุปกรณ์กัน
แจก แจกจ่าย
แจกจ่ายสาขาใดๆ เราจะมาชิม เราจะมาให้คะแนนกันนะคะว่าอีสองยี่ห้อเนี้ยอันไหนอร่อย จริงๆอ่ะเขาบอกว่ามันมีรีวิวอะอร่อยทั้งสองอันเลย ตัวเนี้ยเป็นของเลอรส เลอรสเนี่ย แต่ก่อนมันจะเป็นแพคเกจจิ้งอีกแบบหนึ่ง อันนี้เขาเปลี่ยนมาใหม่ ราคาเท่ากันเลย 35 บาท ส่วนตัวนี้ก็ที่เราดมเมื่อกี้เครื่องเทศน่าจะแรงเนาะ เพราะตัวเนี้ยเครื่องเทศอะน้อยมาก เครื่องเทศมันตัวเนี้ยออกจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วไปที่เราไปกิน
อืม
แต่อันเนี้ยมันจะออกแบบเครื่องเทศแบบโดดๆ อาจจะเป็นสูตรเฉพาะของอะไรเนี่ยของเมืองจันทร์เนาะ
หมูเรียงหมูเรียงก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงเขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกของเมืองจันทร์ด้วย
อืม
ของจันทบุรีก็ได้ เดี๋ยวนะ มันเขียนว่าเส้นหมี่นะเธอ
อ๋ออาจจะติ๊กผิด
ไม่อันนี้เส้นหมี่ไม่อันนี้เส้นหมี่
อ๋อ
อ๋
เมื่อกี้เส้น
อันนี้เส้น
อเราทำคือเส้นจานแต่ว่ามัน
อ๋
ใช
มีเส้นหมี่มา
่
อ
ด้วยอันนี้เส้นหมี่
อันนี้มีเส้นหมี่
เออ เออมันมีเส้นหมี่
ไม่อ๋อแต่มาเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย
ใครเคยลองแล้วรู้ว่าเส้นอะไรอร่อยกว่ากัน
อร่อยใช่
เออคอมเมนต์ไว้คอมเมนต์ไว้
คอมเมนต์มา
เดี๋ยวเราจะมา เพราะปกติเป็นคนชอบกินเส้นหมี่ มาค่ะ ชิมค่ะ
ชิมยัง
ชิมเลย
ชิมยัง
ชิมเลยให้แป้งชิมก่อน
ต้องคนต้องคนเลยเหรอ
ไม่อยากคนเลยมันสวย
ไม่อยากคนอ่ะ
เราปิดคลิปแค่ตอนทำอย่างนี้ได้ไหมไม่ต้องชิมได้ไหม ไปคนพี่จินลุย คนเดี๋ยวละ
คนเลยนะ
ขออนุญาตถอดแมส
คนเลย ได้ค่ะ พี่จินจับจ้วง
อุ้ยน้ำมันมีความแบบหนืดๆนิดนึงอ่ะ
โอ้ แล้วก็เผยโฉมหน้าแบบ
อันสวยงาม
อวบอิ่ม อวบอิ่ม
อันนั้นถ้าฝั่งนั้นน้ำหนืดเปล่า
น้ำหนืดไหม
ดูดิอันนี้มีความแบบว่าเหนียวเหมือนน้ำราดหน้านิดนึง
ไม่อ่ะไม่
เออ
อันนี้น้ำปกติธรรมดาเลย
อ๋อ
หรือว่าจริงๆถ้าเป็นเส้นจันทร์อะลวกเสร็จแล้วต้องเอาน้ำ
นี่น้ำเป็นปกติธรรมดาหรือว่ามันจะต้องเป็น
ใช่
ออก ต้องเอาน้ำออกป่ะ
หรือเปล่า
เออ
มันจะกลายเป็นก๋วยจั๊บมันเหมือนก๋วยจั๊บเลยมันเหมือนก๋วยจั๊บเลยนะ
ต้องทำยังไงหรือเราทำผิดอะไร
ใช่
รบกวนผู้รู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
เราคิดว่า ถ้าอย่างนั้นน่ะแปลว่าอาจจะต้องลวกเส้นเสร็จปุ๊บอะเทน้ำทิ้ง
ใช
เอ่อเทน้ำทิ้งก่อน
อ๋อเทน้ำทิ้งก่อน
ใช่ เหมือนเป็นการลวกเส้นก่อนขั้นตอนแรก
อ่า
แต่ถ้าเราทำแบบเมื่อกี้เราก็จะได้ราดหน้า
<laughs> น้ำราดหน้านะคะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ
เออ ไม่เป็นไรลองผิดลองถูก
รบกวนผู้รู้
กินกันเองไปค่ะ
นี่คือแบบ
ตักเลยเปล่าตักเลย
ตักโลดตักเลยมา
เรียวๆ คือแบบไม่ปรุงเลยนะ
เอาแล้วคือจ้วง
ตักเลย
ไม่ต้องปรุงอะไร
ไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเรายังไม่ได้ชิม
เลยนะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะเนี่ย
เราตรวจกันแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนไม่ติดนะคะ
ตักแล้ว คือขึ้น2 ขีดนะคะ
ซื้อ 2ขีดค่ะไว้ใจได้ฮะ
เรียบร้อยค่ะ
อะไรวะเนี่ย
อ่ะพี่เลยตัก
มาค่ะ อุ้ยผักคือดีนะสลดไปเลยอ่ะ คือเศร้า อีพวกนี้มันทำอะไรกับฉันเนี่ย ผักก็สลดไปเลย ได้อยู่นะ
อยากอุ๊ย
พี่จิน
เส้นคือแบบ
ต้องชิมอันนี้ก่อนเซ่พี่จินจะไปชิมอันนู้นก่อนไม่ได้นะ
ไม่เอาก็ทำอันนี้ก็ชิมอันนี้
แล้วคือจะไม่กินอันนี้ อีนี่น้อยใจแล้วนะ
ไม่เอาชิมอันนี้
เป็นคนใจร้ายอ่ะ
ทำอันนี้ชิมอันนี้
อยากชิมแล้วเร็ว
กินแป้งชิมก่อนเลย
อ่ะให้บอกอ่ะเดี๋ยวค่อยชิมอันนี้เดี๋ยวพี่บอกว่าอันนี้เป็นยังไง
ฉันหิว
หิวแล้ว
แล้วคือตักเยอะด้วยนะประเด็นอ่ะ
ตักคือแบบกินจริงจัง
พี่ชิมแต่น้ำเอง
หืม
พี่ชิมแต่น้ำเอง
หนูให้พี่จินตักออกไปชิมแล้วเดี๋ยวที่เหลือก็คือของหนูเลย
อืม
อ่ะ
มันจะดีเหรอ
มาเรามาลองอันนี้
พี่ไอชิม
อันนี้เป็นไงอร่อยไหม
คือ
จ้าไหม
สมุนไพร
จัดจ้านในย่านนี้ไหม
พี่ชิมน้ำ
อุ้ย รสชาติมันคือ
อร่อยไหม
อืม จึง
ใส่เอฟเฟกต์ให้ อ้าวนี่
เป็นไง มันมีความกลิ่น
จืด
คือเมื่อกี้
พะโล้นิดๆอ่ะ
ด้วยความที่ชิมอันนี้ไปแล้วไงอันนี้จัดมากอันนี้จะอ่อนลง
อ่า เออ
อืม
มาหน่อย
อ่อนพริกใช่ไหมหรืออ่อนรสชาติ
อืม
อ่อนพริก
อ๋อพอน้องแป้งใส่ไปนิดเดียว
เพราะว่าถ้าใส่พริกอ่ะคือจัดเต็มแบบอันนี้เลย
เออ อ่า
อันเนี้ยแป้งต้องชิมนิดๆแล้ว
เออ
อืม
บอกเลย
เออ เออ
แต่อันนี้เขามีความเครื่องพะโล้นิดๆนะมีความแบบ
เออใช่
ใช่ใช่อันเนี้ย
ใช่ไหม
กลิ่นเหมือนพะโล้
มันจะกินเหมือนพะโล้เลยอ่ะ
กลิ่นเหมือนพะโล้
อันนี้ก็คือ
เละเทะค่ะทุกคน
แต่อันเนี้ย
หิวแล้วมา
มาต่อไปอันนี้
พี่เลยชิมยางอันเนี้ย
ยัง <laughs> คือเหมือนแบบใจ
ชิมสิ
คุณเธอก็ยังไม่ชิม
ไม่กล้าพอ มาเดี๋ยวเราชิม
แต่อันเนี้ยบอกตรงเลยอันเนี้ยแซ่บเวอร์จริงๆบอกเลย
ก็ตักมาเยอะมากแต่มันหิว มาแป้ง งั้นแป้งชิมอันนี้ต่อ เดี๋ยวพี่ชิมอันนี้รอ
แค่กินน้ำนะ อ้าว
อันนี้ออกไปค่ะ ไม่สำคัญแล้วค่ะ
อ้าว
ขอช้อน
มาค่ะ
เดี๋ยวนะคะขอโทษนะคะทำไมของคุณมีเนื้อกันด้วยดิฉันไม่มีเนื้อล่ะคะ
<laughs> กะอิ่ม
คือ คือคุณคือยังไงคะ
ฝั่งนี้คือกะอิ่ม
คือมันไม่ได้นะคะ
วายย่อมันทำลายแขกรับเชิญจังวะ เอาไปค่ะ
เออ เออ ตายแล้วเออแล้วก็ให้เราชิมนะชิมแต่น้ำชิมแต่น้ำ
พี่จินบอกว่าชิมแต่น้ำอ่ะอีนี่ก็ซื่อ น้ำก็น้ำ
ชิมแต่น้ำ
อันนี้คือเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือจริงมากอ่ะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ พี่ว่าถ้าใครชอบข้นๆอ่ะใส่น้ำน้อยกว่านี้นิดหนึ่งอ่ะได้เลยอ่ะ
อืมอืมอืมอุ้ยมันเยอะนะเนี่ย
เออ35 บาทมันเยอะมากเลยนะ
เยอะเยอะเยอะ
อันนี้ก็เยอะนะ
แล้วคือเราถ้าเราใส่เครื่องเยอะกว่านี้ถ้าเรามีห
เออ
อุ้ย
มูอะไรพวกเนี้ยลวกใส่ไปอีกอ่ะโอ้โห
อืม จุก
อยากชิมเส้น
35 บาทคือคุ้มมาก
มันจะเข้ากันไหมนะ
อ่ะ
ยังไงจะได้กินไหมวะเนี่ย
นะพอใจแล้วเป็นที่พอใจแล้ว
วิ อันนี้เหมือนพะโล้โอ้กลิ่นแรงนะ
เป็นที่พอใจมาก
ใช่ไหม
เออกลิ่นอะไรใบกะวาน
เนี่ยฮะ
ใช่ไหม
เร็วหอม
อ๋อเร็ว
เร็วอุ้ยเร็วอะไรอ่ะ
เร็วเร็วหอมใช่ไหม
กะวานมันไม่ใช่แบบนี้นะ
เร็ว
เอาเหรอแต่กลิ่นมันแบบเครื่องเทศเครื่องเทศอะแต่มันดีต่อใจนะ
อืม
วิ ร้อนร้อนร้อนเราก็กินซะเยอะเลยอะ
อืม
ร้อนไหมเนี่ย
อร่อยอ่ะ
เร็วหอม ขอชิมน้ำอัน
อืม
อร่อยหรือไอ
นี้เลยนะ
อืม
ตัวเลี้ยวหอมมันคือเหมือนแบบกลิ่นพะโล้มากเลยนะ
อืม
ใช่ไหมมันทำให้เป็นกลิ่นพะโล้ไหม
พะโล้มากพะโล้ อืม หนูถึงว่ามันเหมือนพะโล้เป็นไง
อืม รสจัด
เผ็ดมากใช่ไหมพี่ว่า
อร่อยมาก
อุ้ย
อันเนี้ยก็น่าจะเผ็ดถ้าใส่พริกให้หมดอ่ะ
แต่อันเนี้ยคือเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือที่ปรุงมาแล้ว
อ่า
ใช่อันนั้นคือไม่ต้องปรุงอะไรเลยอ่ะรสชาติกำลังดีดีอร่อยมาก
ใช่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ปรุงน้ำส้มสายชูมาแล้วปรุงอะไรมาแล้วเรียบร้อยพร้อมกิน
อร่อยมาก
เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดมาหมดใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อร่อยมาก
แต่อันเนี้ยยังนะอันนี้เหมือนพะโล้
ใช่รสอันนั้นเป็นรสกลาง
เออ แต่มันก็ดูอันเนี้ยดูไม่ได้เหมือนว่ามันมีกะทินะ ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยกะทิไปไหน
ๆ
จะลองดูได้กินกะทิไหม
<laughs> เดี๋ยวชิมเส้นชิมเส้น
อื
อืมไข่อร่อยมาก
ม อร่อย
อืม
คือ
อร่อยไหม
คือกินแล้วแบบ
อร่อย
อืม
หยุดไม่ได้
อันนี้อร่อยไหมอันนี้พี่จินชิมยัง
กินน้ำอย่างเดียวเลย
แล้วคือเส้นอ่ะมันแค่
ใส่ตาวาวอนมาก
ใส่น้ำร้อนแต่ว่ามันเหมือนต้มมาจริงๆเลย
ใช่ใช่อันเนี้ยง่ายกินง่ายหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเส้นหมี่
ใช่ น้ำซุปโอเคเลยอ่ะนี่ขนาดใส่น้ำเยอะนะน้ำซุปยังแบบว่า
อืม
อร่อย
งั้นเรามาสลับกัน
เข้มข้นเลยอ่ะ
มา อันนี้อ่ะ
อืม
ไก่ไปไหมคะ ลุย
ขออีกคำหนึ่งนะคือหิวแล้ว
เปิดกระเพาะ
บอกแล้วว่าคือคำเดียวตอนเนี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันหิว มันเหมาะมากเลยนะกับการรีวิวอาหารตอนนี้
อืม หวี ตอน5 โมงเย็น 6โมง
จะตักเยอะไปก็
เวลาอาหารเย็นพอดี
เย็น
ตักเยอะไปก็
อืม อืมอร่อยไม่คุยแล้วนะ
เกรงใจจัง
โอเค
จะตักเยอะไปก็เกรงใจจังไข่ด้วยแล้วกัน
อืม แป้งว่าแป้งให้คะแนนอันไหนระหว่างอันนี้น้องจันเนาะ
อืม
น้องจันหมูเลียงกับก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสอันไหนอร่อย
อืม
อันไหนถูกใจดีกว่าอร่อยเหมือนกันแหละ
ถ้า แบบว่าครบรสเลยหนูให้อนนูน
อืม อันนี้
ใช่เพราะว่า กลมกล่อมเปรี้ยวเผ็ดเค็ม
อืม
ใช่
หวาน
อืม
อันนี้พี่เห็นด้วย
คือปรุงมาเต็มที่แล้วส่วนอันนี้จะ
พี่เห็นด้วยพี่ก็
อืม
เป็นแบบว่ากลางๆต้องไปถ้าใครกินรสจัดก็ไปปรุงเพิ่ม
เห็น
อืม
ใช่พี่เห็นด้วย
อาจจะต้องไปปรุงรสชาติเพิ่มเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด
ใช่ใส่น้ำส้มใส่พริกเพิ่มน้ำปลาเพิ่มอะไรก็
อืม อืม
อืม
แต่จริงๆเมื่อกี้พริกมันก็เยอะนะ
แล้วแต่ความชอบ ใช่พริกเยอะพริกเยอะ
พริกเยอะถ้าใส่หมดอาจจะเผ็ดก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ต้องเพิ่มก็คือพวกน้ำตาลน้ำส้ม
น้ำส้ม
อืม ชิมอันนี้บ้าง
อื ม
เป็นจังได
อร่อย
อืออือไปไหนอือแล้วนะคนนั้นนะ <laughs> ดูเขาภูมิใจกับจานกับถ้วยนี้มาก
อร่อยมาก อร่อยมาก ใช่ ทำเองกินเองอร่อยมาก
กินกันเองค่ะช่วงนี้อุ้ยเส้นก็เยอะมากนะ ดูดิไม่ได้แบบไอ้นี่นะดูดิตอนเอาออกมาคือดูเหมือนน้อยนะอันนี้คือเราชิมกันไปแล้วด้วยนะยังเยอะอยู่เลยอะ
เยอะ
แล้วคือ
วะ
แล้วคือเราจะรีวิวโดยการกินหมดเลยไหมอ่ะ หรือว่า
<laughs> หิวใช่ไหม
หรือว่าเหมือนรายการอาหารน่ะอื้อหือแค่นี้ก็สวัสดีค่ะ
หมดแล้วเหรอ เอ
อย่างนี้ไหมคะหรือว่า
อถ้าเราจะมากับแบบการละครเราก็ต้องแบบอร่อยมากหนึ่งคำใดๆกินกินได้กินได้กินต่อได้นะแป้งกินได้เลย
ใช่ใช่และอันนี้คือแบบ อร่อยจริงอ่ะ อร่อยจริงอ่ะ
เดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวเย็นแล้วนะ
อร่อยมากเลย ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าอร่อย
หมด หมดหมด
ไม่หมดโอเค
เมมหมดอ่ะมา
เหมือนยัง
เมมหมด
โอ้ย
<laughs> อารมณ์ยังไม่หมดแต่เมมหมด อันนั้นเมมพี่วัดเหรอ
เมมหมดไม่เป็นไรกินต่อได้ใช่ไหมคะ
เหมือนไม่กินหิวข้าวอ่ะหิวข้าวใช่ไหม
หิวว่าท้องร้องแล้วว่า
เหมือนถูกเปิดกระเพาะไปแล้วเรียบร้อย
กินไปกินเลย
ใช่
ถ่ายได้อยู่เหรอ
นี่ยังขายอยู่เหรอ
ขายแล้วแต่จะหมดละ
อ๋อ
อ้าว
อ๋อ
อ่ะ
ตายแล้วเขารู้ความลับเราหมดเลยอ่ะ
งั้น ได้
หิวอ่ะ
มาเดี๋ยวชิมอันนี้พี่จินชิมสองอันพี่จินให้อันไหนอร่อยสุด
ไม่แล้วเดี๋ยวเอาอันนี้เอากลับบ้านได้ไหมอันนี้เอากลับบ้านได้ไหม
โหวตเลยลงคะแนนกันเลยไหม ลงคะแนนเลย
อันนี้พี่ชอบอันนี้
อืมอร่อยอันนี้เหมือนกัน
พี่ชอบอันนี้
อันนี้เหมือนกันแสดงว่า
แต่ไม่แต่อันนั้นอ่ะก็ไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะ
อืม
อันที่สองถ้าอันนี้ก็คือกินอันนี้ก่อนหมดแล้วค่อยไปกินอันนู้น
อ่า ความสามารถมาก เหมือนกันให้คะแนนนี้เหมือนกันเลอรสอร่อยเพราะว่ามันดูเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆแล้วก็กลิ่นเครื่องเทศไม่ได้แรงเพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยชอบกลิ่น
อืม
อืม
เครื่องเทศเยอะ
ใช่
อืม ส่วนอันเนี้ยเราทำเหมือนราดหน้าแต่ถามว่ารสชาติมันอร่อยไหมอร่อยอยู่เหมือนกันแต่ว่าเด็กกินได้นะถ้าไม่ใส่พริกก็คือเด็กกินได้เลยแต่
<laughs>
อืม
ส่วนตัวเนี้ยมันไม่ได้มีน้ำจิ้มมันไม่ได้มีตัวซอสแยกออกมาเด็กก็จะกินไม่ได้
แย่
ใช่
เออเพราะฉะนั้นตัวนี้ชนะค่ะ
เพราะฉะนั้น
เพื่อนๆชอบแบบไหน
เคยกินแบบไหน เราชอบแบบไหน
คอมเมนต์มาบอกกันได้
คอมเมนต์กันไว้ใช่ค่ะ วันนี้เราก็ขอไปกินต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมากินกันเองให้ดูอีกค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย
เสร็จแล้วเนอะของพี่